เอา สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้มาเอา ปั๊มน้ำมัน นี่เอาไปโตนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้แกสอนระบบนะครับ ระบบ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เรามา นี่หลังจากที่รับเจ้า เอส เจ็ดร้อย มาแล้วเราก็มา นี่ มาเอาปั๊มน้ำมัน อู้ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะป๋าเนาะ
อ่า
โอ้
คือคือ
นี่แกะออกมายังไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ
เอาระบบดีเซลตัวหนึ่ง
โอ้สุดจัดเลย
คือคือที่เปิดเอาละอะไรละกดนี่ลงไป
นี่มีระบบ
เวลาเราก็ดูกันมาคือ
อันนี้เป็นระบบรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับ
รุ่นรุ่นใหม่นี่
เป็นระบบดิจิตอล
รุ่นเก่าเขาเขามาทำอยู่ตะปั๊มเนี่ยไม่เชื่อไปไปไปดูเลยนะ
อ๋อ
ช่างเดช
ครับ
นางรองมาทำ
มันไม่ได้มาตรฐานบ่
อ่าตู้ละสามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้า
เอาก็แปลงผมก็แปลงกันสามหมื่นห้าอยู่หนองเทานั่น
ไอ้นู่นไอ้นู่นดิจิตอลไหม
เออ อันนี้นี่จะต้นแต่จ้างเขามาแปลง
ไม่ไม่ไอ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 อีอี
เออ
อี อีปั๊มนั่นน่ะ
เออ เหมือนกันแต่ตัวเลขมัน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 ถูกแดดมันตัวเลขมันหาย
อ๋อ มันหาย มันหาย
เออต้องต้องซื้อวงจรแข็งมาใส่
อ๋อ มัน
แต่เครื่องก็ใช้ได้ปกติ
แต่ตัวนี้คือสมบูรณ์แบบ
สมสมบูรณ์แบบที่สุด
ครับผม
ซื้อซื้อมากับ คนแต่ก่อนเขาส่งน้ำมันให้เนาะ
ครับ
เขา อยากปรับปรุงใหม่ให้มันสวยก็เลยไปสั่งตู้ใหม่มาเลยตู้สวยมาเลย
อ่า ครับ
มา
ถ้าเราเอาตู้นั้นไปใส่ดีเซลได้ไหม
อ่ามันมันมันก็ใช้ได้แต่ว่าเอาตัวตัวนี้เพราะว่ามัน
เอาตัวนี้แหละดีเซลก็ดีเซลเนี่ยเนาะ
นั่น ดีเซลดีเซลก็ต้องดีเซล
เดี๋ยวไอ้นู้นเราก็ไปปิดติ๊กเกอร์ ถ้าเราจะไปใส่ดีเซลก็ติดติ๊กเกอร์
ก็ก็ระบบคือกัน
ระบบคือกัน
จะจะใช้ได้
อ่า
อะไรให้มันออกให้หมด
เออนั่นแหละ
อันนี้เราหลังจากที่เราไปเอา เอส เจ็ดร้อย นะครับ เข้าสู่ สำนักนะครับ หรือว่า <laughs> อ่า เดี๋ยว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  อ่า เข้าสู่ทีมงานเรานะครับ นี่ เอส เจ็ดร้อย นี่เราก็มา โปรเจกต์ใหม่ครับ นี่โปรเจกต์ใหม่ อันนี้ก็มาเอา ปั๊ม
ใส่ยาวอย่างนี้ได้ไหม
ใส่ยาวได้ก็มันยาวเท่ารถเราไหมล่ะ
ทางเล็กยกขึ้นได้เลย
ฮะ
ทางเล็กเอาคนยก
เออเอาเครนเลยเนาะจะมาเอาคนอะไร ไอ้รถเฮียบรถเครนออกมาราคาเป็นล้านอย่ามาเอาคนยก เอาลองเทียบเลยดิเอ้ยก้อนทลอกชี้หมดเอง ว่านี่ ยาวเกินมามันมันหมุนได้อยู่ เอาอันนี้จับแล้วเอาไอ้เจเลื่อนขัน อันนี้แป๊บเราก็เอาไปนะครับ จับเออจับแล้วเอาเจเลื่อนขัน หาวิธีเอา อันนี้เอาไอ้กอนพันล้านมา นี่จะเอาติดรถ จะเอาให้ไปคู่กับไอ้คริสนี่ทำตัวดีๆทำนิสัยให้มันดีหน่อย อันนี้นะครับเราจะมายกถังนะครับเป็นถังน้ำมัน สี่พัน ลิตรกับ สามพัน ลิตรเออสามร้อยลิตร นี่ครับ สนิมหน่อยครับแต่ว่าสนิมแต่ภายนอกถังน้ำมันคือ น้ำมันไม่มีสนิมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มดูดนะครับปั๊มดูด นี่เรามีปั๊มดูดและมีถังสามร้อยลิตร อยู่สอง สี่พัน ลิตรอยู่หนึ่งถัง เดี๋ยวเราจะยกขึ้น เอส เจ็ดร้อย นะครับนี่ อันนี้ก็ออกใหม่นะออกมาใหม่นะครับ นี่ นี่ได้งานเลยครับ ซื้อมาแล้วใช้ให้มันคุ้มนะครับ ตอบโจทย์หน้างานเรา เออมันถอดได้ว่าถอดไม่ได้ เอาเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไอ้นี่นี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นพวกถังก่อน เดี๋ยววิธีการขึ้นถังเดี๋ยวให้อาจารย์ชายเป็นคนแนะนำ ผู้มีประสบการณ์นี่อาจารย์ชาย
ผมยังขับไม่เป็นเลย
เออครับไม่เป็นว่าได้ผ่านการเรียนรู้จากเสียตินมา เดี๋ยวว่าจะยกยังไงว่าเรายังไม่มีประสบการณ์
ใช่ไหม
อ่า
โอ้ยมันไม่ได้ดอกเศรษฐกิจเขาก็ยกเป็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสอนลูกหลานไป
ได้เดี๋ยวสอนลูกหลานไปเหมือนกับเราอ่ะ
อืม อ่า
เป็นหมด
อันนี้ก็ไม่มีรั่วซึมเนาะตาเนาะ
ไม่ไม่มีไม่มี
ถ้ามีรั่วลดอีกสองพัน เนี่ยดูกันให้ชัดเจนก่อน อืม เดี๋ยวให้ก่อนก่อนถอดป้ายนู่นด้วย นู่น เราเอาไปใส่แล้วว่าเราไปเปิดปั๊มเนาะมันต้องมีป้าย อืม เอาไป ถอดเลยถอดถอดถอด นี่ก็ ตากับยายแกแก่แล้วแกจะทำแต่อาหารตามสั่งก็พออยู่พอกินแล้วมันขายน้ำอ้อยอ่า อ่าทุกวันนี้ก็ปั๊มน้ำมันก็สู้ปั๊มใหญ่เขาไม่ได้
เขาเขาเติมแต่ปั๊มมียี่ห้อหมดแล้ว
ไม่มันมันเจอมันเจอ
มันเยอะเนาะเส้นนี้เนาะ
มันเจอที่เลนนี่แหละไปเลย
เออเจอสี่เลนมาแล้วรถไม่เลี้ยวเลย
พอเลี้ยวเลย
เนี่ยเกาะกลางถนนนี่เป็นปัญหาเลยเนาะ
ปัญหาเลยปัญหา
เอ
พอมามาแล้ว
อ
กูตายแล้ว
แต่อันนี้ผมจะเอาไปผมจะเอาไปใช้ในกิจการ
อ๋อ
รถเกี่ยวรถแมคโคร
โอ้
นั่นแหละผมจะใช้ในกิจการคือจะไปแจ้งกับอบตว่าใช้ในกิจการ
ครับถ้าถ้าปั๊มมันต้องไปทำมาตราสิบเอ็ด
ปั๊ม ครับปั๊มก็ต้องไปขอแจ้งแล้วก็ต้องที่ที่เราจะไปลงก็ต้องมีโฉนด
ยุ่ง ยากยากยุ่งยาก
แต่ว่าที่ที่เราอยู่นะมันไม่มีโฉนด
อ๋อถ้าไม่ใช่ก็แจ้งกกตเท่านั้น
ครับ นั่นแหละก็เลยแจ้งอบต
ก็เก็บน้ำมันเท่านั้นแหละ
ใช้ เก็บใช้ในกิจการนี่ ไอ้นี่หมดน้ำยายังป๋า ไอ้ทั้งดับเพลิงนี่หมดน้ำยายัง
หมด หมดแล้วครับหมดแล้ว อันนั้นแหละ นี่แหละ
ไงผมขอเด้อตัวนี้นะ
อืม
เพราะเอาไปใจเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้อบตเขาเติมไปไปเปลี่ยนให้ไง
อันนี้ว่า
เออให้ลูกหลานไปเถอะ จะได้เอาไปใช้เพราะว่ามันต้องมีเพราะว่าเขาต้องตรวจอยู่แล้ว
อันนี้วัดนั้นไม่ได้เราของเรา
อืม เขาแบ่งๆไปใช้กัน
เนี่ยรถดันมาก็มาเติมเลยตามจำนวนลิตรตามราคาท้องตลาด
ไปไปนั่นเลยไม่ต้องไปเติมไปซื้อตามไม่นั่นเลยเติมก็ต้องหาหกร้อยเจ็ดร้อย
นะ นั่นแหละแต่มันมีถังเดิมมันไปนั่นแหละ
มาไปซื้อเลยมันราคา
อืม
ก็บอกว่าถ้ารถยันชายบวกเพิ่มสองเท่าเขาว่างั้น
แน่ เออ จากลิตรละสามสิบสี่เป็นสามสิบหก
นั่นแหละ
เออ นี่
มันจะ
อันนี้เรา
ทำไงจะอยู่ด้วยกันได้
นี่รถร่วมครับรถร่วมต้องทำใจครับ ไม่งั้นเราก็ ให้ไปเติมน้ำมันเอง
อยู่ไม่ได้ใช่ไหม อยู่ไม่ได้
เออ เทคเลยเองไปถอดดิ ปลั๊กไฟตรงไหนไอ้ก้อนไปดูเช็คดูไฟก่อนนะ เออเนี่ยเนี่ยนู่นตาแกไปว่าเออสับลงแล้ว ถอดครับคัดเอาไปด้วย เอา อันนี้เราไปติดตั้งนี่ถ้าเสียบไฟแล้วเราก็ตั้งระบบเหมือนเดิมก็จบเลย
ก็เดินสายไฟมาทำคันดาวไว้เหมือนผมนะครับ
อ่าแล้วไอ้ตัวนี้มันฝังดินอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมจะไปจ้ำยังไงล่ะ
อะไร
ต้องทุบเอาไปบ่
อะไร
โน่นไอ้ตัว ก็ต่อมันอ่ะ
อะไรนั่น
เขาต่อ เขามีสปริง
อ๋อ
นี่เอาเอาทีมตัดเลยสายไฟ ตัดเลย
มีอะไรตัดไหมวิ ตัดสายไฟ
ไม้เคาะเอาไปเลยแล้วก็ทุบ
พอด้วย
ทุบไปเลยว่ะ
โอ้ถอดออกหมดแล้ว
ไม่น้อยตัวข้อต่อมันต้องเอาไปเพราะว่าเราต้องไปจ้ำนู่นอีก สายไฟก็ตัดออก
สายไฟเขาจะตัดสายไฟครับ
ตัดดูดีๆมันจะได้ไปต่อที่นั่นมันง่ายหน่อย นี่การลงทุนครับ ซื้อ เอส เจ็ดร้อย ช่วงเช้ามาซื้อปั๊มน้ำมันช่วงบ่าย
เออ
เอ้ย
เออ
ตายตาย อาจารย์ชายคิดว่ายังไง
แจ๋ว
แจ๋วโย่แจ๋ว
ยกนิ้วให้เลย
นี่ อาจารย์ชายว่ายอมรับ
เออยอมรับ
นี่ใจถึงพึ่งได้ไม่ใช่ปลาวันครับแต่ว่าเป็นปลาซุนครับ
ใจถึงพึ่งได้ เออ
อ่า ก็ทำกันไปครับเดี๋ยวมันก็จะลงตัวแล้วครับ อันนี้ก็ระบบน้ำมันเอ้ยเอาสกัดมาสกัดเอาคริส
เออนั่นแหละเคาะเคาะ
ใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เออไอ้ก้อน ทำงานให้เป็นประโยชน์
เออนั่นน่ะเคาะเคาะเคาะ
เออเคาะเคาะมันก็ออกแล้วมันมันไม่มันมันไม่ติดออกกับกระเบื้องอ่ะ ใจเย็นๆอย่าให้มันเบี้ยวนะ จริงให้มันเป็นแนวของมัน ใครกินข้าวไปสั่งเลยเด้อยายเขาทำแล้ว
ฉลองหน่อยฉลองความสำเร็จ
นั่นแหละ ถ้าเราตั้งใจทำแล้วมันไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรค
ใช่
แต่ถ้าคิดแล้วไม่ทำ
คิดแล้วไม่ทำ
คิดแล้วไม่ตั้งใจทำก็ไม่สำเร็จ
ใช่
นะครับนี่คือ คตินะครับคติเตือนใจนะครับสำหรับป๋าที่ป๋าสุนจะจะเตือนนะครับ
ตีเตือนใจ ใช่
คนรุ่นน้องรุ่นหลังที่จะนะครับ
ที่จะทำ
ที่จะทำที่จะสร้าง ถ้าอยากได้ต้องตั้งใจนะครับ อย่ารอโชควาสนา
อืม
นะครับ อย่าไปโทษว่าพ่อแม่ไม่มีอะไรให้
ใช่
ทุกคนมีสองมือ
เออ
นะครับสองขา
เออ
ไม่มีใครได้เปรียบใครนะครับ
ใช่
นี่เราก็ต้อง
มันอยู่ที่ความขยันและความอดทน
มันอยู่ที่ความขยันและอดทน
อืม
จะถามว่าทุกคนมี สามขาสี่แขนไหมไม่มี
ไม่มี ไม่มี
มีแต่ทศกัณฐ์ทั้งนั้น
<laughs>
<laughs> แต่เรานี่
เฮ้ยเจ้าเลยอ่ะเออเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ มีแต่ทศกัณฐ์แต่ว่า
อ่า
เรานี่เป็นมนุษย์สามัญชนธรรมดานี่คือมาเหมือนกัน
ใช่ เออ
เราพ่อแม่ให้ร่างกายครบอะไรเท่าไหร่
ใช่สามสิบสองประการ
สามสิบสองประการก็ถือว่า
โอเคแล้ว
สมบูรณ์แบบแล้วนะครับอย่าไปโทษว่าพ่อแม่ไม่มีอะไรให้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับ ตรงนี้ก็ฝากนะครับลูกๆหลานๆหรือว่า พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังท้อกับชีวิตอยู่ นะครับสู้กันไปครับอย่างผมก็สู้
สู้ครับผมก็สู้ครับ
ถามว่าพวกผมเดินทางโดยโรยด้วยดอกกุหลาบไหมไม่ได้โรยครับ
ไม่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 ได้โรยไม่ได้โรย
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่าน อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันอยู่ที่ว่าใครจะ มีความอดทนกว่ากันนะครับ
อ่า ความอดทนความแข็งแกร่ง
อ่ะ นะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าผมลงทุนไป ไปเยอะครับนี่
เออ เงินเงินที่เสียศูนย์เก็บมานี่
อ่ะ นี่ครับ ผมจะ
เป็น
อาศัยเงินต่อเงินครับ
เออ
ผมจะไม่ได้อาศัยว่ามีเงินแล้วเก็บ ผมมีห้าหมื่นผมจะคิดต่อไป แสนหนึ่งสองแสน
อันนี้เก็บเก็บมาได้เกือบจะสองล้านแล้วก็ก็หมดแล้ว
ก็หมดเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ <laughs> เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่
<laughs> นับหนึ่งใหม่อีกแล้ว
ครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
แต่แต่นับหนึ่งใหม่นี่กับเสียคิดใช่ไหม
นั่นแหละ
อ่าเสียคิดฟังไว้นะ
นับหนึ่งใหม่เราได้อะไรครับนี่ได้
เออ
ได้รถนี่นี่ได้รถเครื่องจักรทำมาหากินครับนี่ ได้เครื่องจักรทำมาหากิน แล้วก็นี่ก็ได้นี่
อืม
ตัวนี้เราก็สามารถไปทำกำไรได้
ได้ปั๊บ
หรือว่าไปโตได้
เออ ไปต่อได้
ใช่ไหมป๋า
ใช่ใช่
นั่นแหละป๋าแกให้โอกาสเรา
ป๋าแกประสบการณ์มาเหมือนกันแก
ผมไม่ปิดบังครับผมซื้อราคานี้ถ้าผมไปโตได้ราคาไหน
เออ
ก็แล้วแต่ผมใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วแต่
นั่นแหละ นั่นแหละป๋าแก รู้อยู่ครับ คนทำธุรกิจ นะ
ป๋าแกลงทุนมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยแกเปิดปั๊มมาเนี่ย
อันนี้ กลับจากงานขอนแก่นนะครับ พอดีผมวิ่งจากเส้นทางนี้พอดี เลยมากับไอ้ลูกชายคนโต เลยแวะมาเอ๊ะปั๊มตรงนี้แกปิดกิจการหรือเปล่า เลยแวะมาถามแกดู
สี่เลนเข้ามา
มันถูกจังหวะครับเนาะ
สี่เลนเข้ามา
ครับ
แบ่งเลยเราอยู่ข้างนอกนอกด้วยโอ้โหหมดเลย
ครับ มันมันถือว่า
ปึ๊บเลย
มันจะถูกจังหวะหรือว่ามันเป็นโฉลกกันไหม
แต่มันมันมันเจ้าของใหม่
ไอไอ
เออมัน
มันจะเป็นเจ้าของคนใหม่
มันจะเป็นเจ้าของมันก็ต้องเป็นเจ้าของใช่ไหม
อ่าใช่ ไม่งั้นไม่นั่นดอกดู
เพราะว่ามีคนมาดูแล้วเนาะป๋าเนาะ
มาดูแล้ว
อ่า
มันมันมันว่าวันที่ยี่สิบสอง
ไม่จบ เออ
จะมาจ่ายจะมาจ่ายเลย
ไม่จบไม่จบสักที
ไม่จบ
แต่พอเจอเจ้าของจริงจบอ่านี่
จบ
นี่แหละ
แต่เขาก็บอกช่างคนจะมาลื้อเขาก็เตรียมจะมาแล้วแหละ
ครับ
ว่าเงินเงินไม่เข้า
อืม ครับนะ
เงินไม่พอแต่ว่า
อ๋อเงินไม่พอเงินไม่
คือ
เจ้านั่นจะมันหกหมื่น
เข้า
จบไม่จบราคา
หกหมื่นสอง
ราคาคือเราไม่เกี่ยวเนาะป๋าเนาะถ้าถูก
อันนี้พอดี
คุยถูกคอกันหรือว่า
พอพอดีทางนั้นแบบ มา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 ต่อราคาเราแล้ว
ไม่พร้อม อ่า
อ่าคิดนักก็เลย
พวกนั้นคือเขาต่อต่อแล้วปล่อย
มันก็มีอีกเจ้าหนึ่งอยู่
อ่า
อ้อมที่ออกไปชุมพวงอ่ะมัน
ครับ
เขาโทรมาถามแล้วก็เลยบอกว่าเขาโอนมาจำมาแล้วเมื่อวานเมื่อ
อ๋อ
ครับนั่นแหละ
วานก่อน
อ๋อนายหน้า
นี่แหละ
เออ
อันนี้ก็คือ
เขาไปหาที่ได้แล้วเขาจะมาดูก็เลยว่าพอดี
นี่ผมก็สอนลูกสอนหลาน สอนครับ
ที่เขา
ทั้งไอ้คนโตและคนเล็ก
มัดจำไปแล้ว
นี่มีอะไรให้ช่วยกันครับ
นี่ก็มัดจำมา
ถามว่าเรามีเงินถุงเงินถังไหมไม่มีครับ ไม่มี ผมอาศัยเงินต่อเงินครับ แต่ว่าอาศัยว่าความขยันหมั่นเพียร นี่
เฮ้ย
ไอ้ก็เอาป้ายไปด้วยป่ะ
เอาถอดไปถอดเลย
เอาไปเลย
ถอดไปถอด อืม ป้าก็จะเอาไว้ทำไมหนอเราก็เอาไปเราก็ต้องไปทำไปนี่ไปเสริมมันอะไร
เอาไปทำไม
ต่อไปต่อไป
อืม เออ เอ๊ะผมมาวันนั้นเนี่ยปานเกกวันนี้นะผมเลยถามมาเอาตาอยู่ไหนอ่ะ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่
นี่หนุ่มกันเนี่ย
หนุ่มกว่า
โอ้
โกนหนวดด้วยเปล่า
โกนหนวดมา
วันนั้นลงมา
อ๋อ
โกนหนวด
ถาม
ยอมผมอีกเนาะ
ตากับยายอยู่นะเลยเลยแกเดินไปทักเอ้าตาอยู่ไหมวะ โอ้
อ๋อยืนนู่นถังนู่นเลย
โน่นน่ะทางเขียวนู่นนะไปเอามา
เขียวอ่ะ
อันนี้ก็ได้นะครับนี่ถังไอ้ปั๊ม หัวจ่าย สองหัวจ่าย แล้วก็จะมีถังนะครับ ถังสามถังสามร้อยลิตรสองแล้วก็สี่พันลิตรหนึ่งนะครับ
ไหนห้าร้อย
อะไอ้ตัวไหนห้าร้อย
อันเล็กอ่ะห้าร้อย
อันเล็กห้าร้อยเออเอาผิดพลาดนะครับเดี๋ยว บิดซินห้าร้อยนะครับห้าร้อยลิตร อันนี้เราขายนะครับหัวจ่ายนี่ หัวจ่ายเราขายหนึ่งหัวเอาไว้ใช้หนึ่งหัว มีใครสนใจก็ ทักถามมานะครับนี่ใหม่ๆเลยแกะให้ดูเลยเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับเป็นระบบดิจิตอล
ไม่ไม่ นี่คิดต้น
นี่ของใหม่เลยครับของใหม่
ไม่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 ใช่ของแปลงของไอ้ตัวของ
ไม่ของแปลง
หัวเท่าไหร่
โอ
แปดหมื่น
้
ซื้อมาหัวแปด
เอา
แปดหมื่น
หมื่น
ปิดคลิปแล้วครับ
ซื้อกับคนส่งน้ำมัน
เดี๋ยวใครสนใจไง เดี๋ยวติดต่อครับหลังไมค์ครับ
ถึงได้ราคานี้ถ้าเราไปไปเดินไปซื้อกับร้านเขาเลยนั่น
สวัสดีครับ เบอร์โทรครับศูนย์แปดสองครับแปดหกเก้าหกสองหกสามครับสวัสดีครับ
อันนี้เขาส่งน้ำมันให้เราเราก็เลย
อืม
ไปซื้อ
ป๋า
ฮะ
กับเขา
เขาแกซื้อมา